สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
แชงคูดร่างฟิล์มเลสเนี่ยก็มาเป็น EX ฉลองครบรอบ 3.5 ปีนะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มาเป็นเซตโต้นะครับผมนั่นก็แสดงว่าฉลองครบรอบ 3.5 ปีเนี่ยมี EX ใหม่มา 2 ตัวเลยนะครับผมขอตีความว่าไอ้หนวดดำเนี่ยมันไม่น่าจะมาเร็วๆนี้แล้วนะผมมันจะโหดไปไหนนะผมดักในดักในดักอีกทีนะผมว่ามันก็แชงฟิล์มเลสเนี่ยก็สิ้นสุดแล้วผมฉลองครบรอบ 3.5 ปีก็ประมาณนี้ก็พอแล้วนะผมโอเคครับทีนี้เรามาดูตัวละครที่มีโอกาสมาเป็นตัวละคร EX ฉลองครบรอบ 4 ปีกันดีกว่านะผมโอ้บางคนอาจจะคิดว่าโอ้โหพี่โอ้โหคาดเดาไกลไปหรือเปล่าจริงๆมันไม่ไกลนะอีกไม่กี่เดือนเองนะผมก็อีกแป๊บเดียวก็จะสิ้นปีแล้วนะผมอีกประมาณ 5-6 เดือนนะแล้วที่อย่างรู้กันเนี่ยยามาโตะเนี่ยมันก็มาประมาณแบบโอ้โหประมาณเดือนธันวามกรานี้เองนะผมก็ไม่แน่ว่ายามาโตะร่างใหม่มันอาจจะมา เหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะผมโอเคครับมาพูดถึงฉลองครบรอบ 4 ปีกันดีกว่านะผมครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะมี EX มาประมาณขั้นต่ำนะผมว่า 3 ตัวนะผม คือคิดไว้ก่อนนะคือมันอาจจะมาเป็น EX ผมไม่ใช่แบบ Super EX นะก็อิงตามแชงฟิล์มเลสร่างใหม่นะผมก็คิดซะว่ามันเป็น EX ธรรมดานะผมโอเคตัวเต็งที่จะมาเนี่ยผมคิดไว้อยู่ประมาณ3ตัวนะผมแน่นอนเลยตัวแรกเนี่ยคือไคโดร่างไฮบริดนั่นเองนะฮะไอตัวนี้เนี่ยโอ้โห <laughs> บอกเลยว่าคาดเดากันมาแบบเกือบปีอ่ะเป็นปีเลยมันก็ยังไม่มาสักทีนะผมว่ามันก็อาจจะถึงเวลาที่ไคโดร่างไฮบริดเนี่ยก็อาจจะมาได้แล้วนะผมตอนฉลองครบรอบ4ปีนะก็ส่วนอีกตัวละครหนึ่งเลยนะผมนั่นคือบิ๊กมัมร่างวาโนะนั่นเองนะผมไอตัวนี้เนี่ยมันโหดมากๆเลยถ้าใครได้ดูอนิเมะหรือว่าไปอ่านมังงะมานะผมว่าร่างนี้มันโหดกว่าร่าง EX ร่างเก่าอีกนะผมถ้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าแบบควรมาเป็น EX มากๆเลยนะก็ตอนนี้เรามี2ตัวแล้วนะผมที่มีโอกาสสูงมากๆเลยนะที่จะมาเป็น EX ฉลองรอบ4ปีนะนั่นคือไคโดร่างไฮบริดแล้วก็บิ๊กมัมร่างวาโนะนั่นเองนะผมส่วนอีกตัวละครหนึ่งที่มีเปอร์เซ็นต์สูงมากกว่าพวกไคโดกับบิ๊กมัมอีกนะผมนั่นคือนั่นแหละฮะหนวดดำร่าง2ผลนั่นเองนะผมบอกก่อนเลยว่าไอคลิปนี้เนี่ยผมลงก่อนหนวดดำจะมานะผมไม่ใช่ว่าผมลงไปแล้วเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยหนวดดำก็เข้าเลยอันนี้ก็แบบโอ้เกินไปหน่อยนะผมว่ามันน่าจะพอได้แล้วนะผมน่าจะมาตอน4ปีนี้คือโอเคสุดๆแล้วนะฮะหนึ่งเหตุผลเลยที่หนวดดำเนี่ยมีโอกาสสูงกว่าไอตัวพวกนี้นะผมนั่นคือมันมีข้อมูลหลุดมาก่อนนั่นเองนะฮะคือไอตัวละครที่มีข้อมูลหลุดมาจาก Discord เนี่ยคือแบบน่าเชื่อถือแน่นอน 100% นะผมส่วนพวกไคโดร่างไฮบริดหรือว่าบิ๊กมัมร่างวาโนะอะไรพวกนี้เนี่ยคือ เราก็คิดกันไปเองเฉยๆผมไม่มีข้อมูลหลุดมาเลยนะแต่คือมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นั่นเองผมก็เลยพูดออกมานะฮะแล้วก็ยังมีอีก2ตัวผมที่มีโอกาสจะเป็นไปได้นะผมตัวแรกเลยเนี่ยคือยามาโตะร่างไฮบริดนะฮะส่วนอีกตัวนึงคือลูฟี่เกียร์5นั่นเองนะผม คือจริงๆอ่ะผมว่าไอตัวเกมเนี่ยมันน่าจะอิงจากอนิเมะนะผมถ้าตอนนั้นเนี่ยอนิเมะถึงตอนที่ยามาโตะกลายร่างเป็นไฮบริดเมื่อไหร่เนี่ยหรือว่าถึงตอนที่ลูฟี่เนี่ยกลายร่างเป็นเกียร์5เมื่อไหร่เนี่ยผมว่ามันก็มีโอกาสสูงมากๆนะผมที่มันจะเข้าเกมนะแต่ที่แน่เนี่ยคือพวกบิ๊กมัมหรือว่าไคโดเนี่ยมันก็โชว์ร่างเทพๆกันออกมาแล้วนะผมนะตอนนี้ผมอย่างเช่นไคโดเนี่ยก็โชว์ร่างไฮบริดออกมาแล้วนะผมว่าไคโดเนี่ยก็คือมีโอกาสสูงมากๆเลยนะผมโอเคเหล่าตัวเต็งเนี่ยก็มีประมาณเท่านี้นะผมทีนี้เนี่ยเมื่อตอนครบรอบ3ปีเนี่ยมันก็ มาเกือบ3ตัวเลยผม EX นะมียามาโตะไคโดแล้วตบท้ายด้วยลูฟี่ที่ไม่มีการันตีต่างหากนะผมคราวนี้เนี่ยถ้าครบรอบ4ปีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมาเหมือนตอน3ปีนะผมอาจจะมาสัก3ตัวหรือไม่ก็4ตัวไปเลยแต่ว่า4ตัวนี้คือตัดไปก่อนก็ได้นะคือมันจะเกินไปหน่อยหรือเปล่านะผมโอเคเราคิดซะว่าตอนครบรอบ4ปีเนี่ยมันอาจจะมา3ตัวก็ได้ผม EX ใหม่นะฮะ โอเคในความคิดของผมนะผมตัวแรกเนี่ยที่อาจจะมาเนี่ยอาจจะเป็นไคโดร่างไฮบริดหรือเปล่านะครับผมตัวแรกนะฮะส่วนตัวที่2เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นบิ๊กมัมร่างวาโนะนะครับผม แล้วก็น่าจะปิดท้ายด้วยนั่นนะฮะหนวดดำร่าง2ผลนั่นเองนะผมในกรณีที่มันมา3ตัวนะครับผม หรือไม่อีกกรณีนึงก็คือถ้าตอนนั้นเนี่ยอนิเมะเนี่ยมันถึงตอนที่ยามาโตะกลายร่างเป็น ร่างไฮบริดแล้วเนี่ยผมว่ายามาโตะเนี่ยอาจจะมาขั้นเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าฮะแบบยามาโตะก็มาก่อนแล้วตบท้ายด้วยแบบไคโดร่างไฮบริดแล้วก็ปิดท้ายด้วยหนวดดำร่าง2ผลนี่อันนี้ก็เป็นอะไรที่ลงตัวเหมือนกันนะผมโอเคผมก่อนจากกันไปนะผมขอถามทุกคนหน่อยนะคืออยากรู้มากเลยว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าตัวไหนบ้างนะผมที่จะมาเป็น EX ฉลองครบรอบ4ปีนะผมลองคอมเมนต์กันมาดูได้เลยนะผมก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ